สิ่งที่ฉันคิด สิ่งที่ฉันฝัน สิ่งที่ฉันเฝ้ารอคือสิ่งที่ฉันพอใจ
สิ่งที่ฉันเห็น สิ่งที่ฉันสัมผัส สิ่งที่ฉันลิ้มลองหรือสิ่งที่ฉันทำไป
จะต้องเป็นจริงได้ ฉันต้องโด่งดังไกล แต่ฉะไหน ใครใครเห็นเป็นภาพลวงตา
ดนตรีนั้นคือชีวิต จังหวะคอยลิขิตให้ชีวิตก้าวไป แสงสีที่สวยสดใส นั้นเป็นจิตใจที่สดใสเสรี เสียงปรบมือคือกำลังใจ ให้ต่อสู้ไป อย่าได้ถอยหนี ความภาคภูมิใจที่มีเกียรติยศศักดิ์ศรี จากพวงมาลัย ดนตรีนั้นคือชีวิต จังหวะคอยลิขิตให้ชีวิตก้าวไป แสงสีที่สวยสดใส นั้นเป็นจิตใจที่สดใสเสรี เสียงปรบมือคือกำลังใจ ให้ต่อสู้ไป อย่าได้ถอยหนี ความภาคภูมิใจที่มีเกียรติยศศักดิ์ศรี จากพวงมาลัย
ขอเสียงคนที่ยังมีแรงหน่อยมา
ใครจะซื้อหัวใจเปล่าเปลี่ยว มีที่เดียวแต่ว่าอกหัก ดวงใจช้ำรักขายถูก ใครจะซื้อหัวใจเปล่าเปลี่ยว มีที่เดียวแต่ว่าอกหัก ดวงใจช้ำรักขายถูก ใจเคยระบมตรอมตรงเดียวดายใจเจียมมาลายก็รักรุนแรง
ใจเคยดีๆมีคนรังแก จำใจแพ้ ขายถูก ใครจะซื้อหัวใจเปล่าเปลี่ยว มีที่เดียวแต่ว่าอกหัก ดวงใจช้ำรักขายถูก ใครมีสตางค์แดงเดี๋ยวเอาไป เร็วเชิญไวๆเพราะมีใจเดียว
ราคามันลงจนเอาไปเชียวใจยังเสียวขายขาด
ข้าผ่อนก็ยอมนะใจ ดวงใจฉันนั้นเหลือแน่ เร็วเชิญมาจองปองคนมีเวงเที่ยวเที่ยวเค้กขายขาด ใครจะซื้อหัวใจเปล่าเปลี่ยว มีที่เดียวแต่ว่าอกหัก ดวงใจช้ำรักขายขาด
เวฟหน่อยเวฟหน่อยเวฟหน่อย
เอาฝั่งนี้ไปฝั่งนี้ไป เอาไปต่อกันเลยดีกว่าครับผม ขอเสียงหน่อยครับ
ไม่อยากจะเจอคนที่ลืมสัญญา ก่อนว่าเคยรักเราจริงจัง เธอและทำให้ฉันต้องผิดหวัง อกฉันแทบพังใครมาเปลี่ยนใจให้เธอ
แต่ต้องเจอกันอยู่ทุกวัน สักครั้งก็ยังไม่ยอมทักทาย ดวงใจฉันแตกสลายเธอยิ้มสบายคงจะพบใครใหม่ ถ้าหัวใจ ไม่มั่นคง แล้วใคร จะซื่อตรง คิดไปห่วงและพะวง ว่าคนอื่นคงจะไม่ชอบเธอจริง เชื่อฉัน
อย่าลงไปเชื่อใคร ฉันมีห่วงใย รักแท้และแน่จริง
โปรดทิ้งความคิดจะเปลี่ยนใจ คราวนี้ไม่ชอบใครชอบ
ทำไมชอบได้แต่ฉันคนเดียว สวัสดีครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
แล้วใครจะซื่อตรง คิดไปห่วงและพะวง คนอื่นคงจะไม่ชอบเธอจริง เชื่อฉันอย่าลงไปเชื่อใคร ฉันนี่แหละห่วงใย รักแท้แน่จริง โปรดทิ้งความคิดจะเปลี่ยนใจ ถ้าพี่ไม่ชอบใครชอบทำไมชอบได้แต่ฉัน คนเดียว ต้องเชื่อฉันอย่าลงไปเชื่อใคร ฉันนี่แหละห่วงใย รักแท้แน่จริง โปรดทิ้งความคิดจะเปลี่ยนใจ ถ้าพี่ไม่ชอบใครชอบทำไมชอบได้แต่ฉัน คนเดียว
ครับผม
สนุกกันไหมครับ
สนุก
สนุกไหมครับ
สนุก
ถ้าสนุกขอเสียงอีกสักหนึ่งรอบ
ถ้าจัดอีกจะมากันไหมครับ ชื่นใจ
งั้นเดี๋ยวเราจัดอีกอาทิตย์หน้าเลยฮะ
ไม่ เดี๋ยวตอนเย็นเราก็จัดอีก
อ๋อใช่มีอีกหนึ่งรอบนะครับ
มีใครดูต่ออีกรอบนึงไหมฮะ
โอ้ยมียกมือด้วย
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ก็คือกะว่ามาดูแล้วรอบเย็นขึ้นมาแสดงด้วยได้เลย เพราะจำได้หมดแล้ว นะครับผม แต่ว่าณตอนนี้นะครับน่าเสียดายมากๆที่เราเดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของคอนเสิร์ตแล้วนะครับ และคอนเสิร์ตนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าไม่มีผู้สนับสนุนใจดีอย่างพวกเราครับ ได้แก่
เครื่องปรับอากาศแคเรีย Happy Nose
อร่อยดี
แม่ประนอม ไทยชูรสตราชดา
Healing Clinic
แลคตาซอย
ดอกบัวคู่ ตรางู เอนโชโกครับ
CP
ขอขอบคุณเพื่อนๆ และผู้ใหญ่จากทางรายการ The Golden Song นะครับ ที่มาร่วมสร้างสีสันให้กับโชว์ในวันนี้ครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับทุกคนนะครับ
เอาละครับเรามาถึงช่วง
โอ้
ครับผม
คือกองเชียร์หนาแน่นมากจริงๆนะสำหรับพี่เอฟเนี่ย
จริงฮะ
มา ชั้นบนในขนาดนี้
ครับ
แล้วชั้นล่างยังไงฮะชั้นล่างมีไหมครับ
โอ้โห เนี่ยแล้วดูสิบรรยากาศอบอุ่นขนาดนี้
ครับ
ตัวเองก็ไม่อยากจะจากทุกคนไปเลยอยากอยู่แบบนี้ไปนานๆ
ใช่
ครับผม
ไม่ต้องห่วงพวกเราไม่จากแฟนเพลงไปแน่นอนครับเพราะว่าพวกเราจะมีกันและกันตลอดไปครับ
ช่วยกันโบกมือนิดนึงครับ
แต่ก่อนแต่ไรไม่เคยอุ่นใจ โดดเดี่ยวเดียวดายข้างกายไม่มีใครสักคน ฝ่าทางชีวิตทุกไปผจญ ฝ่าลมและฝนก็โดยลำพัง
แต่มาวันนี้คลุกคลีกับเธอ อยู่เคียงกับเธอแล้วทำให้ใจไม่พลัง จะเดินต่อไปไม่ยอมหยุดยั้ง หากเดินพลาดพลั้งฉันยังมีเธอ
เราสองแค่ผ่านชีวิต โดดเดี่ยวสองเราแค่เหนื่อยและท้อเต็มที หนทางยังอยู่แสนไกลจากวันนี้ เพียงเรามีเรา หากจะเดินไปทางใด ไม่หวั่น
จับมือกันเดินด้วยใจอดทน หากใครสักคนล้มลงชูมือกันขึ้นไป จะฝ่าประจันทุกอันตราย ก็ท้อกันไปไม่กลัวไม่ตาย
ขอเสียงคุณผู้ชมฝั่งนี้หน่อยครับผม ด้านบนโบกไม้โบกมือหน่อยครับ
น่ารักที่สุดเลย
ห้องต่อไปเราช่วยกันร้องดังๆพร้อมๆกันนะฮะ
เราสองเคยผ่านชีวิต โดดเดี่ยว สองเราเคยเหนื่อยและท้อเต็มที หนทางยังอยู่แสนไกลจากวันนี้ เพียงเรามีเรา หากจะเดินไปทางใด ไม่หวั่น จับมือกันเดินด้วยใจอดทน หากใครสักคนล้มลงชูมือกันขึ้ ไป จะฝ่าประจันทุกอันตราย กอดคอกันไปไม่กลัวภัยพาน จับมือกันไปไม่กลัวภัยพาน กอดคอกันไปไม่กลัวภัยพาน
ขอบคุณมากครับ มีความสุขกันไหมครับ
มี
มีความสุขเช่นกันนะครับพวกเราทุกคนเห็นทุกคนมีความสุขแล้วก็ดีใจนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณนะครับ ขอเสียงกับนักดนตรีด้านหลังด้วยนะครับ ทุกคนเลยนะครับ
แดนเซอร์ด้วย
ใช่ครับเหล่าบรรดาแดนเซอร์ทุกๆคนด้วยนะครับ ที่มาทำโชว์พิเศษร่วมกันในวันนี้นะครับผม
แล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับ conductor นะครับครูแหม่มนะครับพี่บอสพี่บอลและทีมงานที่ช่วยสร้างสรรค์โชว์ในวันนี้ครับ
พี่บอล conductor ด้วยนะสวัสดีครับขอบคุณครับ
และที่สำคัญที่สุดนะครับ ขอบคุณคนดูทุกๆคนนะที่นี้นะครับ ทราบว่าเป็นรอบที่ซื้อบัตรเร็วที่สุดเลยรอบนี้
Big fan
ครับ
แต่ยังไม่จบฮะเรามีอีกหนึ่งบทเพลงนะฮะวันนี้พวกเราจะขอล่ำลากันด้วยบทเพลงพิเศษของค่ำคืนนี้บทเพลงนี้มีชื่อว่าสายทิพย์ครับ
สำหรับเพลงสายทิพย์นะคะ ถือว่าเป็นบทเพลงทองคำที่ขณะนี้คุณจะหาฟังได้ค่อนข้างยากมาก
ใช่ค่ะ เป็นเพลงที่บ่งบอกถึงความรักความผูกพันระหว่างเพื่อนที่จะต้องจากลากันค่ะ
และผู้ที่ประพันธ์คำร้องนะครับคือแพทย์หญิงปานทิพย์วิริยะพานิชสำหรับทำนองก็คือดรสายสุรีจุติกุลครับ
ครับซึ่งในวันนี้นะครับเราได้รับความกรุณาจากท่านผู้ประพันธ์นะครับผมนำมาร้องในวาระพิเศษนะครับคืนนี้ครับ
และแน่นอนนะฮะเราขอมอบบทเพลงนี้นะฮะแทนคำขอบคุณแทนความรู้สึกจากใจของพวกเราทุกคนที่มีต่อคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะขอล่ำลากันไปด้วยเพลงนี้นะครับ
สวยพราวดวงเด่น เล็งเห็นเหมือนตาของเธอ เฝ้าเพ้อหัวใจละเมอ รำพัน
แสงเดือนเหมือนเตือนใจเศร้า โอ้ เรา รักเราดวงใจ คอยไป ถึงตัวแสนไกล รักมัน จากเธอ ไปแล้วใจหายดวงใจ ยังคิดถึงสายสัมพันธ์ รั มันมิวายคลายจาง ขอเดือนช่วยเตือนเธอมัน ไฟฝันถึงเธอทุกวัน มองจันทร์นึกความสัมพันธ์ ครั้งก่อน
ช่วยกันร้องเพลงนี้ไปพร้อมๆกันดังๆกันเลยนะคะ
จากเธอไปแล้วใจหายดวงใจ ยังคิดถึงสายสัมพันธ์ รักมันมิวายคลายจาง ขอเดือนช่วยเตือนเธอมัน ไฟฝันถึงเธอทุกวัน มองจันทร์นึกความสัมพันธ์ ยัง
ขอบคุณทุกท่านครับ
แล้วเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ
เดินทางกลับบ้านปลอดภัยนะคะ
ขอบคุณมากครับ